ไทย GL จะ react ได้ยัง
Thai GL จะ react ได้ยัง Official Pilot ค่ะ Be My Angel ฉันหลงรักเทวดาของฉัน
ปิ้ง
เออ ดูมาบ้างอย่างเห็นผ่านตาไหมเรื่องนี้
เห็น
แบบ
เออ
ปิ้วอย่างเงี้ย
เออเขาเป็นเทวดาไง เห็นแบบ แป๊บแป๊บแป๊บ
โอเค
เออ
ก็คือเรื่องนี้นะคะ มีความพิเศษตรงที่ว่าได้น้องใบปอ
อืม
gdh มาเล่นนางเอก
อืม
แล้วก็มีแบมแบมดับเบิลแบม
อืม
คนนี้เป็นนักร้อง ก็หลาย
อ่า
ๆ คนก็เคยฟังเพลงผ่านผลงานกัน แล้วก็เรื่องนี้เป็นผลงานกำกับแล้วก็เขียนบทของพี่ปอยพนาเลศค่ะผู้กำกับหยดฝนกินสนิม
หยดฝนกินสนิมใช่ไหมอุ้ย
ซึ่งเหมือนแบบพลิกบทพลิกแนวเลยปะ
อ๋อเพราะว่าเห็นแบบสีเขาจะดูแบบสดใสใช่ไหม
ใช่ดูเป็นแบบ สมัยใหม่ เราตัวเอกของเรื่องอะชื่อเจนกับซี
เจนซี
เจนซี <laughs> ซึ่งนี่ไม่แน่ใจนะว่ามันเกี่ยวกับการที่แบบมีความเป็นแบบแนว
<laughs> อ่า
Gen Z ด้วยหรือเปล่า
ไวป์อะไรเงี้ยอ่า
ก็แต่ว่ามีความเป็นสดใสเป็น rom-com
อ่า
แต่ว่าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันนะคะทุกคนคะ
อ่ะ
ตอนนี้เรามี Membership แล้วนะคะ เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นค่ะ ถูกมาก Membership นะคะ ใครที่สมัครตอนนี้ก็จะสามารถ 1 เลยค่ะ ดูคลิปล่วงหน้าได้ 1 วันนะคะ 2 ก็คือจะได้ Exclusive Content ที่เป็นแบบ Original Content สำหรับ Membership เท่านั้นด้วย
ว้า
ใครที่สนใจนะคะ
ว
กดสมัครใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ
อืม
นะดูห้องเขาดิ
สวัสดีค่ะคุณเจน ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ใช่
Lucky Points
เห็นปะมันมีความแบบ
บริการแลกแต้มบุญรับพรปรารถนา คุณสามารถกรอกพรปรารถนาที่ต้องการได้เลยค่ะ
Lucky Point ขอเงินทุน ขอให้โชคดี เจอตึกราคาถูก
เจอตุก
ขอแฟนหน้าตาดีรวยไฮโซ
ยืนยันตัวตนค่ะ
อืม
อ้าปากกว้างๆกระพริบตาสามที
เธอเธอ เธอขอเยอะเหมือนกันนะ
โพสท่ายืนยันตัวตนค่ะ
ว้าวเออ
อุ้ยขอไม่ได้นะ ทำไม่ได้
เอาวันไหนเจ็บหลังอะไรขึ้นมา
อะไรอย่างวะ อืมมาเร็วดิ
คำพูดแก่มากเพราะว่าเด็กมันจะไม่เจ็บหลังเนี่ย
ขอยัง
แต่พี่ว่ามีเมื่อยแหละ
ยืนยันตัวตนสำเร็จกำลังตรวจสอบแต้มบุญของคุณเจนค่ะ
โอ้โหห้อง เหลือง
สดใสไง ถ้าอยู่ข้างนอกยืนยันตัวตนไงอะ
เจนจะขอพรเกินแต้มบุญไปหน่อยนะคะ
ไม่หน่อยอะ
โน่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ อะไรวะ แค่ขอมีใครสักคนไม่ได้หรือไง
เทวดากำลังพิจารณา
อ๋อโอ้
หน้าใสปิ๊ง
เออมันมีแบบ detail มีแบบอะไรฟุ้งๆ <coughs> ก็เจนซีนะ
อืม
<coughs>
อุ๊ย อุ๊ย
เออเอา
อะไรวะ แค่ขอมีใครซักคนไม่ได้รึไง
รับคำไปหมดเลย
ทุกคำ
เออ
ต่อไปนี้ฉันคือใครสักคนที่จะอยู่กับเธอตลอดเวลา
อืมแล้วดูวิธีแต่งตัว
อืม
3 เดือน
อ๋อ 3เดือน
3 เดือน
อ๋อรักษาเนี่ย distancing เลยค่ะ <chuckles> เทวดาใส่สีเหลืองเลย
อื
โอ้โหใครสักคนที่ใกล้ชิดมาก
ม ที่อยู่กับเธอตลอดเวลา
<chuckles>
ว้าย
โอ้ยเนี่ยอะ
เข้ามาทำไมเนี่ย
ตลอดเลยนะ
ออกไปเลย
มัน
ไม่
โอ้ใช้ด้วย
เดี๋ยวนะ ควัน
อ่ะ ลำบากอีกแล้วนะ เว้ยถ้าเขาใช้สีที่แบบ
อันนี้คู่ตรงข้ามเลยนะเขียวแดง
ไอ้นี่มาเลยอะเออ แล้วก็ใช้โอ้ยข้างหลังเป็น sapphic อะธงเป็น
อ่า
สีไปเลยเมื่อกี้
เกย์เด็ก คนหนึ่ง
เออ
โอ้
เป็นเทวดาภาษาอะไรวะ ทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่าง
ภาษา
อืม
ช่วยอะไรไม่เห็นได้เลย
ไทย
เจนจะให้ซีทำอะไรอ่ะ
เห็นว่าเจรู้สึก
เออ
เจนก็บอกซีมาดิ
งั้นร่ายเวทมนต์
<coughs>
หายตัว ดูดวง ทนายอนาคต
แล้วสวรรค์จะส่งเทวดาแบบนี้มาให้หนูทำไมคะ
เป็นเทวดา
ข้าจะบ้อง
เออ
นึกออกแล้ว
<laughs>
งั้นตอนที่ซีมีชีวิตอยู่เป็นใคร ทำอาชีพอะไร ถนัดอะไร เผื่อเจนจะได้ใช้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้ได้บ้าง
ซีโดนลบความทรงจำหมดแล้วไม่มีทางรู้หรอก
ไร้ประโยชน์จริงๆ <chuckles> ถ้าเอาจริงๆในหัวก็แบบ
มันต้องมีทางรู้สิ
อ่า
อืม แบบว่าเอาสรุปนี่ต้องดูแล
เออ เอามาเอาเทวดาเป็นภาระ
โอ้โห เขียวแดงเหลือง
สีแบบจัดหมดเลยอะ จัดว่าเจนซีอะ <chuckles>
และนี่ก็คือทฤษฎี six degree of separation
เออ
หรือทฤษฎีโลกใบเล็ก
อ๋อ
เนิร์ดมาก
เขาว่ากันว่าเราสามารถรู้จักกันได้ทั้งโลกผ่านคน
ข้อมือยังเป็นสี sapphic เลย
อ่า
ไม่เกิน 6 คน นั่นหมายความว่า ถ้าเจนพาซีไปรู้จักคนรู้จักของ
แบบชมพูส้มขาว
อืมอืม
เจน และแนะนำต่อกันเป็นลูกโซ่ เราต้องเจอ mutual friends ของกันและกันแน่นอน
อ่า
เริ่มจากน้าอิด น้องชายคนเดียวของแม่ เจ้าของร้านยาดองผู้กว้างขวาง น้าอิด หนูมีเรื่องจะถาม
โอ้ย บอกกี่ทีแล้วอย่าเรียกนะอิด
เดซี
ในหั่วนะอิดคือแบบ
เพื่อนแกเป็นเอามากปะวะชีแบวเกิน
ชีแบวเกิน
อืม
ว่าแล้วว่าต้องช่วยอะไรไม่ได้ ก็ต้องถ่ายรูปโพสต์หาในโซเชียลแล้วกัน ไหน ยิ้ม
ถ่ายได้ด้วยเหรอก็คือแบบเหมือนลงมาเป็นมนุษย์อย่างเงี้ยเลยเหรอ
ชู2 นิ้ว
อุ้ยน่ารัก
<coughs> โอ้ย
อุ้ย
อ๋อหรือว่าอันนี้คือที่น้าอิดเห็น ที่บอกชีเบลเกิน
โอ๊ยอ๋อ
มาคนละจอกคนละจอก
เป็นแบบนี้ได้ไงวะ
ไปชน เอาให้เตะเอาให้เละ
ก็คือคนอื่นจะเห็นเป็นแบบนี้
อ่า
ส่วนอีกคน
ใช่ไหม
แต่ละแต่ละคน
พี่ต้อม เจ้านายเก่าเราเอง
ฉันคิดไม่ออกแล้วว่าพี่ต้อมจะเป็นยังไงเนี่ย
ไม่กล้าจินตนาการ
เราต้องเจอแน่นอน
เออ
สวัสดีค่ะพี่ต้อม
โอ้
อุ้ย
ไม่มีใครได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเธอ ลัคกี้พอยคงกลัวว่าจะมีใครจำได้สินะ
พี่บิวคะ
ถ้าคนอื่นจำเธอไม่ได้ เธอก็ต้องพยายามจำพวกเขาให้ได้
มาในรูปแบบไหนวะเนี่ย
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย
เอ้า
ทำไมร้องไห้อ่ะ
ทำไมเศร้าอ่ะ
อันนี้ว่า Alice Wonderland ปะ
อ่าฮะ
ที่เป็นแบบ
ตัวตลกอ่ะ
ช่างทำหมวก
ถ้ารู้ความจริงแล้วมันเจ็บปวดอะ
เอา
ขอไม่รู้ดีกว่า
อุ๊ย <coughs>
อุ้ยซัฟฟิกจริงด้วย
ไม่ว่าเธอจะเจอกับอะไรมา
เป็นเทวดามีปม
ฉันจะจับมือเธอ
ถ้าใส่แหวนอะไรอยู่ตรงนิ้วกลาง
ฉันจะยิ้มให้เธอ
ชมพู
คำพูดที่ดีจาก
เหลืองเรื่อยๆเลยนะ
นี่แดงเหลืองอีกแล้วเขียวแดงเหลืองอีกแล้ว
เธอ กับการกระทำที่เธอให้มุมมองต่างไป
อืม
เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นโชคดีกว่าใคร
มุมเมื่อกี้คือ
เกิดขึ้นได้ไง เพราะอะไร ต้นเหตุที่ทำให้เรานั้นโคจรได้เจอกำหนดหรือเป็นแค่เพียงเรื่องบังเอิญ
อืมโอ้โ
โอ้โหแฮร์รี่
อย่างไร
ห
ควีน
มันอาจจะไม่จำเป็นเท่าการรับรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไหร
กับโจ๊กเกอร์
ถ้าวันหนึ่ง เราต้องจากกัน
ยินดีที่ได้พบเธอ
3 เดือน
โอ้
3 เดือนอ่ะมันไปไกลแล้วเหมือนกันนะความรู้สึกอ่ะความผูกพันอ่ะ
ฉัน จะจดจำเธอไว้อย่างดี
ก็เลยอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
เนี่ย <coughs> ไว้ที่แบบตอนต้นมันสดใสอ่ะ ปลายทางมันมีทิชชู่ เซเลอร์มูน เซเลอร์มูนก็มีคู่เกย์อยู่นะ
<laughs> ถูก
ซี
อืม
ยินดีที่ได้พบเธอ
เจน หรือเขาจะจำไม่ได้ปะถ้าครบ3 เดือนเขาจะจำไม่ได้ปะ
ไม่รู้อ้าวแต่
แต่ฝันไปเถอะ
อ้าว
เอา
ฉันไม่ยอมเสียเธอไปหรอก
เอา
อ้าว
เทวดาของฉั
อ้าว
น
<laughs>
ก็คือสรุปเยนี่ไม่ใช่คนที่จะยอมให้แบบว่าหลุดมือไป่ง่ายๆอะไรประมาณนี้ป่ะ
อา
อืม
Be my angel
น่ารักอ่ะน่ารักทุกอย่างเลยอ่ะ
ไวบ์น่ารักอ่ะดูแบบ
เราก็แบบสดใสมาก
ใช่ตั้งแต่แบบการใช้สีที่เห็นชัดๆเลยอะทุกอย่างในห้องจัดจ้านแบบว่าเป็นสีแบบสดใสอะ
อ่า
เออสีแบบสุดอะเขียวสุดเหลืองสุดชมพูสุดเออขนาดเสื้อสีแดงอะขอบเป็นสีน้ำเงินที่แบบน้ำเงินเงินเลยอะคือ
แดงสุด ก็คือมีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ จะเขามีความเจนซีได้ไหม
เออใช่
มันนิยาม
พี่รู้สึกเหมือนเพลงแบบเลิกกักเลยเออมันจะมีแบบวิ่งเอ
เออเอออะเจลบอยมีความเจลบอย
อที่แบบวิ่งวิ่งวับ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 
แบบว่าใส่เครื่องประดับเยอะๆมีความแบบเออเล็บเจล
ใช่ ใช่ เป็น Sapphic Love Gel อีก
อุ้ยแต่เก๋นะมันดูมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันดูมีองค์ประกอบหลายอย่างให้เรามองในแต่ละซีนเลยนะแบบว่าในการแต่งตัวในสีที่ใช้ในแบบ
อืม เออเออเออใช่ใช่ อืม
ห้องสีห้องอะไรเงี้ย
อืม ดูเพลินอะดูแล้วแบบโอ้มันไว้มันดูน่ารักมันดูสดใสมันก็ดู
อืม
Gen Z จริงๆแล้วก็
อืม
ดูตัวของเนื้อเรื่องก็มีความน่าสนใจตรงที่มาเป็นเทวดาที่ทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่งก็คือมาเป็นแบบ
อ่าฮะ
เปล่าๆอะเทวดาตัวเปล่าๆทำความสะอาดห้องไอ้เครื่องดูดฝุ่นกูก็พัง
อืม
ทำอาหารทำอะไรได้แค่ตามติดชีวิตเอ๊ะนี่มัน Insidious ปะเนี่ย <laughs> อ่า
และอยู่เป็นเพื่อนที่แท้จริงก็คือ ขออะไรได้อย่างนั้นอะ
เออได้แค่นั้นเลย
ขอ ขอว่าใครก็ได้ที่มาอยู่ ข้างๆตลอดเวลาก็ได้อย่างนั้น
และโดยที่ไม่ได้มีพรอะไรให้ได้เลย
อืมแต่หน้าตาดีนะ
ก็น่าจะดี
เออคือinter
อืม
fan ที่ได้ดูคลิปนี้เออเรื่องนี้จะต้องรับรู้ว่าทอมไทยหน้าตาดีขนาดไหน
อ่ะใช
มีค่วามแบบว่าน่ารักกุก
อ่ะแล้วก็มีความนะใช
น่ารัก่คือมีความแบบไอ้ต้าหวะเวลายิ้มอย่างเงี้ย
ไม่ได้แบบ อืมเออเออแล้วก็สามารถที่จะแบบเอ้ยชอบตรงที่แบบว่ามีอย่างพี่คนแรกคือพี่อิด
อ่ะอีก
มองตัวของ เทวดาเป็นแบบ
เซเลอร์ม
เซเลอร์มููนเออแล้วก็น่ารักอ่ะเออตามจริตของคนที่มอง
น อ่ะ
อาตอมก็คือมาปุ๊บเป็นแบบโจ๊กเกอร์ตัวสูงสูงแล้วสูงกว่าปกติอ่ะ
เออเออถูกถูกถูก
เออ คือแต่ละคนก็จะแสดงว่าแต่ละคนจะไม่สามารถเห็นตัวของเออเขาได้จริงๆเพื่อที่จะไม่สามารถที่จะหาได้ว่านี่คือใครใช่ไหมเพราะว่ามันจะต้องมีเขาว่ามันต้องมี
ตัวตนที่แท้จริงอือหือ อ่า
condition บางอย่าง
อืมอืมอืม
ซึ่งไม่อย่างนั้นนะมันจะวุ่นวายโลกอืม
มันก็จะวุ่นวายใช่ใช่เพราะว่าคนนี้แบบอาจจะแบบไม่อยู่แล้วแต่ว่า
เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเทวดาก็จะไม่มี
ความทรงจำ
ทะเบียนราษฎร์นะคะ <laughs> ในโลกใบนี้ <laughs> ไม่สามารถค้นได้ก็จะไม่เจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใดๆคือเขาไม่สามารถที่จะแบบค้นได้ว่าคนนี้คือใคร
เออ อ๋อเออเอาแน่ๆมันคือคนที่ไม่อยู่แล้วนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบอยู่ดีๆคนที่ไม่อยู่แล้วแต่ว่าแบบมาโผล่อยู่ในโลกใบนี้แล้วมันก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นถูกไหมเทวดาก็ต้องไม่รับรู้สิ่งที่เกิดบนโลกอีกแล้ว
เออ ใช่คนที่มีอยู่จริง ใครอ่ะ เออ อืมใช่ แต่เจอกับ คุณน้าไหมพี่สาวคนนี้เออพี่เป็นผู้หญิงแล้วเขาก็ร้องไห้อันนั้นคืออะไรเออแล้วมันเป็นปมที่เศร้าที่สุดในเรื่องเลยนะที่แบบว่าตัวเทวดามันมีปมอะไรกับพี่สาวคนสวย
พี่สาวคนที่สาม เออ อ่าฮะ
แล้วก็นั่งร้องไห้น้ำตาหยดแม่แม่
เออจากที่เหมือนแบบว่าจะไม่รับรู้สิ่งใด
ใช่นุชก็เลยต้องมาปลอบเอ๊ะนุชเอ๊ะ
<laughs> นุชก็ เหมือนแมวนะแมวหนูผมทอง
<laughs> เออ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนุชก็ไม่ยอมปล่อยเออ
เออเมื่อฉันรักเธอแล้วคือฉันจะไม่ใช่คนที่แบบว่าเราจะจากโลกนี้ไปแบบว่า
ใช่ ใช่แล้วก็ห่างหายกันไป
ไม่จ้ะเพราะนี่คือการแก้ปัญหาของเจนซี
เออเพราะว่า Be My Angel ฉันไม่ยอม
ของฉัน
ใช่
ไม่แต่มันมีตอนเปิดเรื่องที่เป็นเหมือนแบบหนังสือหรืออะไรสักอย่างนั้นที่เขียนว่าฉันหลงรักเทวดาของฉันอะไรเงี้ยจะเป็นแบบกิมมิคอะไรบางอย่าง
อ่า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  เออ
เออแล้วก็เรื่องนี้ไม่ได้มีนิยายมาก่อนด้วยค่ะเป็น original ที่เหมือนเขียนบทขึ้นมาใหม่โดยพี่ปอยเลย
อ่า original อุ้ยอันนี้ก็คาดเดาไม่ได้ด้วยนะ เพราะการตัดสินใจของเด็ก Gen Z ซึ่งฉัน Gen Y ฉันก็ไม่ได้เข้าใจทั้งหมดถูกไหมว่าแบบว่าเออเด็กๆในความรู้แหละว่าเขาจะเป็นคนที่แบบถ้าเขาเชื่อมั่นอะไรแล้วเขาก็จะแบบไปให้สุด
อ่าฮะ อืม อือหือ
จนก็มีความดื้อๆอยู่ที่แบบว่าเทวดาก็เทวดาสิ
อืม เออ
ฉันจะแหกกฎทุกเทวดา
มันก็อาจจะได้การตัดสินใจอะไรใหม่ๆที่เราก็อาจจะแบบอุ๊ย
ใช่ เออ
ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยซึ่งก็อาจจะได้ก็ได้
มันเป็นอะไรที่แบบนอกกรอบด้วยเนาะเออฉันถ้าเกิด
ถูกถูกถูก
ไม่งั้นฉันจะไปที่ปรโลก <laughs> เพื่อที่จะเอาเทวดาฉันมาไม่ว่าจะขึ้นลง
<laughs> ใครจะเอาเธอไปฉันจะไปกับเธอฉันจะเป็นคนที่ตามติดเธอ
ไม่ได้อืม ใช่ Insidious นะคะเป็นสยองขวัญไปเลยคราวนี้
เออโอเคเรื่องนี้บวงสรวงไปแล้วนะคะก็น่าจะเปิดกล้องเร็วๆนี้แล้วก็คิดว่าใครที่อยากดูเร็วๆก็ไปตามดู
อ่า
support
นึกว่าไปตาม
ตัว pilot <laughs> ไปตามติด
ไปตาม
<laughs> พี่ปอยเป็น
<laughs> เออ
Insidious ไม่ใช่
พี่คะ เร็วๆ
เออ
เออ
ก็ทางช่องเพนนีสตูดิโอนะคะก็ตอนนี้มี
อื ม
pilot ก็ไปดูกันได้อ๋อแล้วก็มีเขาเหมือนแบบลงคอนเทนต์เรื่อยๆเกี่ยวกับน้องใบปอกับแบมแบมอะไรอย่างเงี้ยก็ไปตามดูไปตาม
อ่า
support สนับสนุนได้มีหลายคนที่แบบอยากดู sapphic แบบ sapphic ที่ไม่ใช่ผมยาว sapphic ผม่สั้น
อาเพราะจริงๆ sapphic ก็อย่างที่บอกว่าใน commu ใช่
เป็นร่มใหญ่
commu เราเป็นร่มของทุกๆคนที่แบบมีความชื่นชอบไม่ว่าจะเป็น bisexual pansexual อะไรก็แล้วแต่ที่แบบมีความรู้สึกกับผู้หญิงด้วยเนี่ยเออ
อ่าฮะ อือหือ อือหือจะเป็นแบบ feminine
จะ masculine อ่า
masculine มีความ butch ความอะไรก็อยู่ใน่ร่มของ
ใช
sapphic ทั้งหมดนะคะแล้วก็
ถูกค่ะ
เหมือนแนวเนี้ยก็มีแบบอินเตอร์รอกันเยอะเหมือนกัน
อ่า
ก็น่าสนใจเป็นหนึ่งความหลากหลาย
จ้ะ อืม
ในร่ม sapphic ของเราเนี่ยฮะ
แล้วมีความแบบเป็นแฟนตาซีด้วยไงใช่ไหมมีความเหนือจริง
ถูก เขาเรียกอะไรเป็นกึ่งเนาะแฟนตาซีในโลกมนุษย์
อืมอืมอืม ใช่แฟนตาซีบวกกับ
ที่แบบว่า
Gen Z ค่ะ
มันจะหลุดโลกขนาดไหนอ่ะ
<laughs> นอกกรอบเออแต่ว่ามันจะเคลือบไปด้วยความน่ารักอยู่นะเออมวล
ก็ต้องรอดู มีความ rom-com ไง
เออ
ความแบบ comedy นิดๆแต่ว่าต่อเรื่องอะไรแบบเนี้ยตอนเศร้าอ่ะมันต้องแบบเตรียมตัวเลย
อืม
แต่ก็เศร้าแบบ Gen Z
เศร้าแบบ Gen Z <laughs> ไว้ส่งนิดนึงว่าต้องถ่ายมุมสูง
ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> แล้วก็ลื่นๆใช่
ใช่อยู่ใช่ไหมต้องถ่ายแบบไม่ชัด
ไม่ชัด
ต้องเบลอๆ
มาเบอร์มุมสูงสูงด้วยเออ
โอเคก็ใครรอเรื่องนี้อยู่ก็ตามไปดูทางต้นฉบับนะคะแล้วก็คิดยังไงกับเรื่องนี้ก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะฝากติดตามทาง
อืม
Penny Studio ด้วยแล้วก็ฝากติดตาม Thai GL จะไม่ได้ยังทุกช่องทางด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย
Thai GL จะ mass
Thai GL จะ mass ได้ยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดติดตาม Thai GL จะ mass ได้ยังทุกช่องทางด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ Membership เพียงเดือนละ50 บาทมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ